สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TEEKRAF เลย วันนี้เรามาในหัวข้ออะไรเอ่ย มือถือราคาไม่เกิน 4000 5 รุ่นนะ ล่าสุดเนี่ย จะมีรุ่นไหนน่าใช้กันบ้างเนาะฝากกันกดไลค์ก่อน กดติดตามให้กันก่อนได้ไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยมา รุ่นแรกนะ ตีแนะนำเป็นตัวของ vivo Y04 ตัวนี้เพิ่งออกใหม่เลย RAM 4 นะรุ่นนี้แล้วก็ Storage ให้มา 128 เยอะมาก กับราคาเพียงแค่ 3,799 อ้าว สเปคล่ะ สเปครุ่นนี้มาพร้อมกับจอที่เป็น 90 Hz LCD 6.7 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ HD Plus ส่วนความสว่างเนี่ยให้มาอยู่ที่ 570 nit แบบว่าอยู่กลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนชิปเซ็ตของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ Unisoc T7225 นะคะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้เนี่ยได้มาอยู่ที่ 205,000 กว่าๆเนาะ กล้องหลัง 13 ล้าน แล้วก็เลนส์เสริมอีก1เลนส์เนาะ 0.08 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านครับพี่ แล้วก็แบตเตอรี่ 5,500 เยอะมากเลยใช่ไหมชาร์จเร็วเนี่ยให้มาอยู่ที่ 15 วัตต์ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi 5 นะครับบลูทูธเวอร์ชัน5.2 แล้วก็มีกันน้ำ IP64 ด้วยนะมีสแกนนิ้วมือข้างเครื่องเหรอนะฮะแล้วก็เสียงเนี่ยเป็นเสียงความดังระดับ 200%ด้วย แล้วก็มีความทนทานระดับมาตรฐานทหารเลย มีเรื่องของ AI เข้ามาด้วยนะ รุ่นนี้ vivo ถ้าสนใจรุ่นนี้ก็ตามกันได้เลย ราคานี้จะมีที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้นะ เป็นลิงก์จาก Shopee เนาะรุ่นที่2เนี่ยจะเป็นตัวของ POCO M6 รุ่นนี้เนี่ยให้แรมมา 6 เนาะแล้วก็รอม 128 กับราคาเพียงแค่ 3,999 สเปคของรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับจอ 90 Hz เช่นที่จอเป็น LCD เนาะขนาดจอเป็น 6.79 นิ้ว แต่ความละเอียดเขาเนี่ยจะให้มาเยอะหน่อย กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยเป็น Full HD Plus ส่วนความสว่างเนี่ยให้มาอยู่ที่ 450 nit แบบทั่วไป แล้วก็แบบกลางแจ้งเนี่ยจะได้สูงสุดอยู่ที่ 550 nit CPU เป็นตัวของ Helio G91 Ultra แล้วก็คะแนน AnTuTu เนี่ยเขาได้ไป 269,000 กล้องหลัง 108 ล้าน บวกกับ macro 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ย 13 ล้าน ใช่นะแล้วก็แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,030 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยให้มาอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ Wi-Fi เนี่ยเป็นเวอร์ชัน5 แล้วก็บลูทูธ 5.4 นะฮะ สแกนนิ้วเหนือข้างเครื่องแล้วก็มาพร้อมกับ NFC ด้วย ที่สำคัญเนี่ยกล้องรุ่นนี้ด้วยความที่เป็น 108 ล้าน มันสามารถที่จะซูมแบบ 3x ได้แบบไม่เสียความแบบรายละเอียดอะไรเงี้ยก็ยังชัดอยู่ โอเค รุ่นถัดมาเนี่ยเป็นตัวของ Infinix Hot 50i รุ่นนี้ RAM 4 แล้วก็ ROM เนี่ยให้มา 256 เอ้ยคือเยอะมากเลยนะเนี่ย ใช่ให้มาเยอะมากเลย ราคาเนี่ยอยู่ที่ 3,699 บาท สเปครุ่นนี้จอเป็น 120 Hz เลยนะจอเป็น LCD 6.78 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ HD Plus ความสว่างเนี่ยให้มาอยู่ที่ 500 nit แบบสูงสุดเลย แล้วก็ CPU รุ่นนี้เป็น G81 นะ Helio AnTuTu เนี่ยได้ไป 160,000 กล้องหลัง 48 ล้าน แล้วก็เลนส์เสริมอีก 1 เลนส์กล้องหน้าเนี่ยเขาให้มา 8 ล้าน แบตเตอรี่ 5,000 เนาะแล้วก็ชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ Wi-Fi เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชัน5 Bluetooth ก็รองรับเวอร์ชัน5.4 ส่วนกันน้ำเนี่ยให้มาเป็น IP54 นะมีสแกนนิ้วมือข้างเครื่อง แล้วก็รุ่นนี้ลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงคู่ด้วย เสียงเนี่ยจะเป็นแบบระบบ DTS Sound ความดังเสียง 300%มี NFC นะ แล้วก็มีเรื่องของ Infinix AI ด้วย ว้าว รุ่นถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ Realme Note 60 คือรุ่นนี้เนี่ยจะให้แรมมาที่ 6 แล้วก็รอมให้มา 128 ราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ 3,600 เนาะ จอรุ่นนี้ไป 90 Hz LCD เหมือนกัน แล้วก็ 6.74 นิ้วนะ ความใหญ่ ความละเอียดอยู่ที่ HD พัทความสว่างเนี่ยให้มาอยู่ที่ 450 nit แบบทั่วไปเลย แล้วก็แบบ peak สูงสุดอยู่ที่ 560 nit CPU เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นตัวของ Unisoc Tiger T612 เนาะ AnTuTu เนี่ยได้ไป 252,000 กล้องหลังรุ่นนี้จะให้เป็น 32 ล้าน แล้วก็เลนส์เสริมอีก 1 เลนส์ส่วนกล้องหน้าเขาเนี่ยให้มาอยู่ที่ 5 ล้านนะพี่ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 ชาร์จเร็ว 10 วัตต์ Wi-Fi เวอร์ชัน5 รองรับบลูทูธเวอร์ชัน5 เหมือนกัน มี IP64 ด้วยกันน้ำ มีสแกนนิ้วข้างเครื่อง แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นมือถือที่แข็งแกร่งด้วย เพราะว่ามาพร้อมกับตัวของมาตรฐาน Armor Shield ถ้าคุณผู้ชมสนใจรุ่นนี้ก็ตามกันได้เลยเนาะ ใช่โอเค รุ่นสุดท้ายแล้ว รุ่นนี้จะเป็นตัวของ Honor X6B รุ่นนี้เนี่ยให้แรมมาที่ 6 ครับ แล้วก็รอม 128 กับราคาเพียงแค่ 3,799 บาท รุ่นนี้เนี่ยจอจะเป็น 90 Hz เหมือนกัน ชนิดจอเป็น LCD ขนาดจออยู่ที่ 6.56 นิ้วครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ HD พัทส่วนความสว่างเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 500 nit แบบ peak เลยนะ CPU เนี่ยจะเป็นตัวของ Helio G85 AnTuTu ได้ไป 222,000 นะรุ่นนี้ กล้องหลังล่ะ กล้องหลังให้มา 50 ล้าน เลนส์ depth อีก 2 ล้านเนาะ ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 5 ล้านครับ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็ว 35 วัตต์ครับบลูทูธเนี่ยเวอร์ชัน5.1 Wi-Fi 5 เหมือนกัน IP เนี่ยรองรับเป็น 54 นะ กันน้ำนะครับ แล้วก็มีสแกนนิ้วข้างเครื่อง แล้วก็รุ่นนี้นะยังมาตรฐานความแข็งแรงเหมือนกันเนาะ การันตีทนทานระดับ 5 ดาวด้วยเหมือนกันเลย และนี่ก็คือ 5 มือถือ 5 รุ่นที่น่าสนใจในงบ 4,000 บาทเนาะ สนใจรุ่นไหนตามกันได้ที่ลิงก์ที่ให้ไว้เลยนะนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับดีครับ